ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยว วันนี้จะมีพิธี เปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ครั้งที่ 35 แล้วก็จะมีขบวนแห่นะคะ ของประชาชนชาวลพบุรีค่ะ อาจจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าเป็นชาวบ้านของจังหวัดลพบุรีนะคะ
สีดำหรือเปล่า
คนข้างบนนี่นั่งสบายเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวคนอื่นถ่ายไม่ได้เขาขอเวลาหน่อยช่องห้าแล้วเข้ามา นะ หีบสมบัติเต็มเลยเนี่ย โอ้ยหีบเงินหีบทองเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นก้อนเงินก้อนทองนะเริ่มเทิมเลย
เปิดเสียเปิดเสีย
นี่คนนี้เอาบ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ ชุดครูไทยใช่ไหม
บ้านเอ้ยบ้านโคกสลุงในพรานไม้มุ่งชีวิตสาว กล่าวขานเป็นเรื่องราวว่าสาวเจ้าเป็นเสือสมิง เล็งปืนแล้วจ้องยิง
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งเป็นลานวัฒนธรรมที่มาจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะแล้วเราจะพาเข้าไปชมนะคะว่าในลานวัฒนธรรมนี้มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ อ๋ออันนี้เป็นน้ำตาลสดนะคะ
อันนี้น้ำอ้อย
อันนี้น้ำอ้อยนะคะ
แล้วก็น้ำลำไย
อันนี้น้ำลำไยนะคะ อันนี้ล่ะคะ
อัญชันมะนาวค่ะ
คะ
อัญชันมะนาว
อาชันมะนาว เดี๋ยวขอลองนะคะ อย่างละแก้วเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำตาลสดค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม โอ้ยหอมดีจังเลย อร่อยมากเลย เป็นแผนก วิชาอาหารและโภชนาการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ คนนั้นเป็นอาจารย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อาจารย์เหรอคะ อาจารย์ไม่เห็นให้ดูหน้าเลยอ่ะ ขอดูหน้าอาจารย์หน่อย คนนั้นอาจารย์เปล่าคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อาจารย์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมี ผลไม้นะคะ อันนี้เป็นสับปะรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแกะเป็นองุ่นค่ะ
แต่ อ๋อแต่เอามาทำเหมือนเป็นพวงองุ่นค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนในสมัยก่อนในรั้วในวังจะทานแบบพอดีคำค่ะ
อ๋อในรั้วในวังอันนี้เลี้ยง
ต้องแกะให้มีความพอดีคำและสวยงามค่ะเพื่อให้เกิดความน่ารับประทานค่ะ
อ๋อสมัยโบราณอันนี้เราย้อนยุคนะคะเข้ามาอยู่ในสมัยโบราณนะคะ
ค่ะ
ใครที่มาเที่ยวชมที่ลพบุรีนะคะอยากให้แต่งกายเป็นชุดไทยค่ะจะได้อยู่ใน ความรู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองสมัยโบราณเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ย อันนี้เอาไว้โชว์อย่างเดียวเอาไว้โชว์อย่างเดียวหรือทานได้
สามารถชิมได้ค่ะ
โอ้สามารถชิมได้ด้วยใช่ไหมคะจัดงานวันเดียวหรือหลายวันคะ
ทั้ง10 วันเลยค่ะ
อ๋อ10 วันเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่จะผัดคนมานั่งตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วทานฟรีเปล่าคะ
ฟรีค่ะ
ทานฟรีนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะงามอย่างไทยนะคะ พอมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมนะคะ ก็จะมีการทักทายด้วยการสวัสดีค่ะ อันนี้ทำอะไรคะลูกร้อยพวงมาลัยใช่ไหมอันนี้เอาไว้ให้แขกที่มาชมตรงนี้ดูใช่ไหมคะ
ร้อยมาลัย ใช่ค่ะ
ค่ะมีทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
มีทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่
ทำขนมอะไรนะคะ
เกสร
เกสรลำเจียกค่ะ
เกสรลำเจียกนะคะใครที่ไม่เคยรู้จักขนมโบราณนะคะชื่อว่าเกสรลำเจียกให้มาดูที่นี่ได้เลยนะคะ
ชิมได้เลย
ตอนนี้ติดเตาแล้วใช่ไหมคะ อ๋อแล้วก็มีการ เอาแป้งตรงนี้ใส่ตรงนี้แป้งอะไรคะเนี่ย
แป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำสมุนไพรครับ
อ๋อแป้งข้าวเหนียว
และตัวไส้เป็นไส้มะพร้าวอ่อนผสมกับน้ำตาลครับ
อ๋อ ไฟนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะไฟอ่อนๆแล้วที่สีออกเขียวๆนี่เป็นอะไรคะใบเตย
ใช่ครับใช้ไฟอ่อน มาจาก ใช่ครับใบเตยและจะมีสีทางนั้นครับเป็นอัญชันอันนี้เป็นอัญชัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้เป็นอัญชันสำเร็จแล้ว
ใช่ครับและอันนั้นจะเป็น
อ๋ออันนั้นเป็น
ที่เป็นสีม่วงก็คือเอาอัญชันนะครับไปผสมกับมะนาวจะให้กลายเป็นสีม่วง
อ๋อค่ะ อันนี้ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ครับลองชิมได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ
ตัวไส้ครับเราไปผัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาอบควันเทียน ที่กินไปครับและมีกลิ่นก็คือกลิ่นของอบควันเทียนเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ที่ทำให้กลิ่นมันหอม
อืม อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเม็ดขนุนค่ะ เม็ดขนุนตัวนี้ก็คือปั้นไว้แล้วเหลือเราก็จะมาสาธิตการชุบนะคะ เสร็จแล้วก็นำเป็นเม็ดขนุนมาค่ะ
อ๋อมาชุบตรงนี้
ใช่ค่ะ วันนี้
ค่ะ
จะเป็นการโชว์ขนมทั้งหมดของแม่เท้าทองกีบม้าค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วมีอะไรชิมได้บ้างคะเนี่ย
อ๋อชิมได้หมดเลยค่ะ มีเม็ดขนุน มีทองหยอด มีฝอยทองค่ะ
เอาชิมได้หมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นขนมที่แม่ตองกีมาคิดค้นขึ้นมาค่ะ
อืม อันนี้เขาบอกว่าเป็นของตองกีมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<coughs> ที่เรื่องบุพเพสันนิวาสเนาะ
ใช่เลยค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
อืม อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ล่าเตียงค่ะเป็นล่าเตียงค่ะ
ฮะ ล่าเตียง
ค่ะ เป็นอาหารว่างโบราณของชาววังค่ะ
อ๋อเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
<laughs>
ล่าเตียง
ค่ะ ก็คือว่าอันนี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็มีมาเรื่อยๆมาเลยค่ะ มีธนบุรีแล้วก็มายังแผ่นดินพระนารายณ์นะคะ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ขนมล่าเตียงอะค่ะ มันเพี้ยนมาจากคำว่าหน้าเตียง เพราะว่า สมัยก่อนนะคะ มีการถวายประเคนถึงท่านประคุณ ถึงหน้าห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเรียกว่าขนม
อืม ล่าเตียงอ๋อ
ล่าเตียงใช่ค่ะ
นี่ค่ะเอาไข่แดงอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ไข่แดงอย่างเดียว
เป็นไข่ทั้งลูกเลยค่ะ
ฮะ
เป็นไข่ทั้งลูกเลยค่ะ
ไข่ทั้งลูกเลยทั้งขาวทั้งแดงแล้วก็เอามาทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นตาข่ายไข่
อ๋อให้เป็นตาข่ายเสร็จแล้วใส่ไส้แบบไหนคะ
จะเป็นไส้ที่ทำมาจากตัวนี้นะคะ
อย่างนี้เปล่าคะ
ก็คือจะเป็นกุ้งสับนะคะ มีกุ้งสับเราจะใช้กุ้งสับแทนหมูสับ เพราะว่าตัวไส้นะคะ
อืม
จะมีความคล้ายกับขนมสาคูไส้หมูค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะมีความเด้งมากกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่มันจะจึ๊บจึ๊บจึ๊บบอกไม่ถูกเนาะใช่
ใช่ ใช่ค่ะมีความเด้งแล้วก็มีความหวาน
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยค่ะ
อืมค่ะ ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จะลองชิมดูนะคะ ขนมล่าเตียงแต่จริงๆแล้ว
อาหารว่าง
ลักษณะก็คล้ายๆสี่เหลี่ยมเหมือนเตียงเหมือนกันนะเนี่ยนะ <laughs> เนาะคล้ายๆกัน
ค่ะ
จะลองชิมดูนะคะ ข้างในคล้ายๆสาคูไส้หมูเนาะ
ใช่
แต่ข้างนอกเหมือนไข่ใส่น้ำปลาแบบนี้ไหมคะ
ตาข่ายไข่
ใช่ค่ะ
โรงเรียนใหม่นะคะที่ได้มีการจัดทำอาหารเป็นอะไรบ้างคะ
มัสมั่น
สวัสดีค่ะคนนี้ผอ.คนสวยนี่ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรกัน <laughs> สวัสดีค่ะแล้ว
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ได้เสนอนะคะแกงมัสมั่นไก่นะคะซึ่งเป็นอาหารโบราณของเรานะคะซึ่งนักเรียนเราได้มาสาธิตในการทำสัมภาษณ์นักเรียนเราได้เลยนะคะค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เริ่มจากการเคี่ยวกะทิครับให้แตกมันครับแล้วก็ใส่แกงกะทิเอ้ย
อืม อืม
แกงมัสมั่นเข้าไปครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแยกกะทิเป็นสองส่วนครับนำกะทิส่วนหนึ่งไปใส่กับแกงมัสมั่นครับแล้วก็ใส่ไก่กับหางกะทิครับ
ต้องถามผอ.ก่อนว่า อร่อยไหมคะผอ.ชิมยังคะเนี่ย
ผอชิมแล้วค่ะชิมหลายรอบแล้วอร่อยมากค่ะเป็นสูตรโบราณอย่างแท้จริงค่ะ
อ๋อ อืมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เป็นคันเสน่ห์จันทร์นะคะ
ค่ะ
เหมือนลูกจันทร์ไหมคะ
คล้ายๆค่ะแต่ว่าเขาเรียกเสน่ห์จันทร์ค่ะอันนี้เป็นจ่ามงกุฎค่ะ
คล้ายๆลูกจันทร์แล้วอันนี้นะคะ อ๋ออันนี้เป็นจ่ามงกุฎนะคะ
ใช่ค่ะ และอันนี้เป็นทองเอกค่ะ
อะไรนะคะ
ทองเอกค่ะ
อ๋อขนมทองเอก
ค่ะ
โอ้โห อันนี้เรามาจัดตรงนี้ ให้คนกินฟรีหรือว่าเสียเงินคะ
วันนี้เราเป็นการสาธิตโชว์แล้วก็เราก็เดี๋ยวเราจะแจกทานค่ะ
เรียกว่า
อันนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์นะคะ
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
ลองกินดูค่ะ อันนี้เป็น
แป้งสาลีใช้กะทิ
ค่ะ
นะคะ ใช้น้ำตาลใช้ไข่แดง แล้วเราก็มากวนจน แป้งได้ที่ค่ะหลังจากนั้นเราก็มาคลึงแป้งแล้วก็มาทำการใส่สีนิดนึงผสมอาหาร
ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เอามาให้กินอีกแล้ว อันนี้นะคะ เขาจะมีการทำแบบนี้นะคะเนี่ย เอาหมูนะคะ มาทำแล้วก็เอาเส้นหมี่
ซั่วค่ะ
มีซั่ว
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปทอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดถึงเรื่องบุพเพสันนิวาสเลยค่ะเนี่ย แล้วเราลองชิมดูนะคะ อร่อยไหม
การแสดงปีนี้
องค์สมมุติองค์
ผลงานกับคุณผู้ชม
ก็คือครับ
งานอะไรเนี่ยเรา